ก็กลับมาเจออีกครั้งสำหรับ Minecraft Daylight นะ ก็ หลังจากที่กระบองเพชรผมเนี้ยได้มีคนมาทำลายนะ คือสร้างเสร็จปุ๊บนี่มีคนมาเกรียนเลยนะ มันเรื่องปกติของเซิร์ฟ ถ้าเกิดสร้างอะไรยิ่งใหญ่ก็จะโดนอย่างนั้นนะ ก็เลยมีคนมาช่วยผมสร้างบ้านใหม่นะ ชื่อว่าคุณเบียร์หรือ อะอะไร ฮะ ฮะ อะไรอะ ชื่อว่าคุณเบียร์หรือคุณแบร์นี่แหละ สักอย่างน่าจะอ่านว่าแบร์นะนะมีใช่ไหมโอเค skin น่ารักมาก <laughs> ก็ พอบ้านผมพังก็มีคนมาช่วยผมสร้างบ้านทันทีนะเซิร์ฟนี่สุดยอดเลยนะครับ โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็นนะ เพราะว่าวันนี้ ผมมีตังค์ถึง หมื่นแปดพันแล้วจากที่เราสร้างกระบองเพชรกันไว้แล้วก็ เนี่ยกระบองเพชรเหลือเยอะเลยนะ สามารถทำฟาร์มกระบองเพชรได้อีก ซึ่งบ้านที่ผมมาสร้างกับคุณแบร์คุณ <laughs> คุณแบร์ไว้ก็คือ เนี่ยเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้ ซึ่งแอดมิน <laughs> แอดมินที่เนี่ยเขาตั้งกฎว่าห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าเพราะมันจะ lag คือกฎข้อนี้ผมชอบมากนะเพราะว่า คือเกิดเล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ยจะเคยเห็นใช่ไหมว่าบ้านแบบ ที่มันลอยลอยกลางฟ้าเออลอยลอยฟ้าแล้วก็จะมีแบบน้ำไหลลงมาอย่างนั้นนะเออ อันนี้ก็ไม่เข้าใจพวกบ้านอย่างนั้นต้องการอะไรนะ เพราะว่า มันมันขัดหูขัดตาด้วย แล้วถ้าเกิดปีนขึ้นไปดูจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ไอ้พวกบ้านลอยฟ้ามันมันจะไม่มี protect ด้วยนะฮะ คือมันไม่มีตังค์ซื้อ protect ก็เลยไปสร้างบ้านลอยฟ้าอย่างนั้นนะโอเค มันก็ทำให้ lag แต่เซิร์ฟนี้คงไม่มีนะ แต่นี่ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่า อันนี้ไม่รู้ว่าบ้านลอยฟ้าหรือเปล่านะ โอเคก็ต้องรอแอดมินมายืนยันอีกที นะครับ ถ้าเกิดแอดมินเห็นว่าอันนี้เป็นบ้านลอยฟ้าแบบไม่สมควรสร้างก็บอกนะ เดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรนะฮะ อืม ข้างล่างก็มีที่สร้างบ้านอยู่นะ โอเค แล้วคุณแบร์ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว คุณแบร์คุณแบร์ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งสร้างมีแค่สองห้องนะ ห้องทำนี่กับ อ่า ที่ตีเหล็กกับนี่นะ เดี๋ยวสร้างข้างหลังต่อดีกว่าดีกว่านะ ซึ่งของต่างๆก็ยังอยู่บ้านเก่าอยู่นะ คือล็อกกล่องไว้ยังไม่ได้โดนขโมย แต่ว่า ขี้เกียจกลับไปเอานะครับ ก็เลยรอเพื่อนเขาเพื่อนผมไปขนของมาแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็สร้างบ้านตรงนี้ให้เสร็จก่อน นะ เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกัน อืม เดี๋ยวผมพูดกับเขาผ่านทาง Skype นะฮะ อ่า โอเค ตรงนี้ก็ก็คงไม่มีคนมาเกรียนได้นะ คือเดี๋ยวผมมีตังค์ดีเดี๋ยวรวมตังค์กับเพื่อนซื้อ protect ได้แล้ว <coughs> ซื้อ protect ได้แล้ว เพื่อนผมมีตังค์หลายหมื่นมาก เอาพวกเพชรพวกอ่าพวกเพชรพวกเหล็กไปขายเนี่ยโหรวย รวยเลยนะฮะ อันนี้เขาทำอะไรครับ อ๋อเขาทำการเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมฮะ อืม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้แหลกแหลกแหลก เอาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวสร้างบ้านชั้นต่อไปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ เคลียร์พื้นที่ก่อน สร้างไงดีวะ สร้างงี้วะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก ดูจำนวนคนที่เล่นเซิร์ฟถือว่าเยอะมากนะตอนแรก คือตอนแรกๆนี่ ยัง อ่าเขาเรียกว่ายังไม่เยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้เยอะมากเลย เซิร์ฟอาจจะมีปัญหา lag บางนิดนึงนิดนิดหน่อยนะ ไม่ได้ไม่ได้ lag แบบหลุดเลยงั้นยังยังไม่เห็นนะครับ โอเค Minecraft Daylight นะ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ คุณแบร์นี่เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเล่นมาหาผมแล้วก็เจอเลยนะ ก็เลยมาช่วยสร้างบ้านเลย โอ้โห คนดีมาก ต้องขอบคุณนะฮะ คุณแบร์นะฮะ คุณแบร์ เอ้ย แบร์ แบร์หรือเบียร์ ปรากฏถ้าเกิดชื่อเบียร์นี่ โอ้ อ่านจบเลยเนี่ย fail เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวสร้างต่อตรงนี้ นะครับ เอ้ไม้เริ่มหมดแล้วอะ เซิร์ฟนี้เขามีที่ตัดไม้อยู่นะ ก็เดี๋ยวไปตัดได้เลยนะครับ แหลมแหลม เอ๊ะ <laughs> ดูเหมือนเขาไม่พอใจ <laughs> โอเคเขาเคลียร์พื้นที่ต่อก็ปล่อยเขาไปนะ รู้สึกว่ามันเริ่มมืดๆแล้ว ต้องรีบสร้างแล้วอย่างงี้ ก็ดีเหมือนกันมาสร้างบ้านใหม่นี้ก็ดีเหมือนกันนะ ว่าถ้าเกิดเล่นต่อมันก็ เดี๋ยวมันจะเจริญไป <laughs> เดี๋ยวมันเจริญไปก็ไม่หนุกนะ โอเค ก็ถ้าเกิด มาเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยกันเยอะๆ เดี๋ยวให้อัด อัดด้วยกันนะ ถ้ามีไมค์ด้วยจะดีมากเลยนะ ก็ อัด อันนี้ part ห้าใช่ไหมเดี๋ยว part หกก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะ อันนี้คุณแบร์เขาไม่บอกเขาไม่มีไมค์หรืออาจจะไมค์เขาอาจจะเสียก็ได้ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคก็เลยไม่ได้ใช้ไมค์ ก็ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไร อันนี้ทำอะไรอะ อ๋ออบกระจกนะ โอเคดีมาก เอ๊ะรู้สึกว่าไม้ จะหมดแล้วนะเนี่ยนะเนี่ย จริงๆนะเนี่ยไม้เริ่มหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน หืม โอ้ โหสร้างต่อเลยนะคนนี้คิดการไกล <laughs> คิดการไกลนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ เอาไหนดี โอเค อ่าถ้าตัดไม้รู้สึกจะ warp warp อ่าอะไรวะ wood woodcutter <laughs> จำไม่ได้งั้นเดี๋ยวกลับกลับ spawn แล้วกันนะ โอเค โอ้โอ้ อันนี้เขาจะมีให้เลือกอยู่ว่าจะไปที่ไหนนะ อันนี้ไง cut wood ไป Don't build anything if you do ban โอเคก็ไม่สร้างอยู่แล้วไม่สร้างอยู่แล้วนะครับ ใครจะสร้างบ้านในนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาสักเท่าไหร่ดีสร้างบ้านต้นไม้ไปเลยที่ต้องใช้ไม้เยอะมากนะ เงิม ก็เดี๋ยวจะใช้ไปสูตรเดิมนะ คือแบบถ่ายยาวๆไปเลยแล้วก็ตัดคลิปเอาคลิปละประมาณสิบนาทีพอนะครับ เน็ตเน็ตไม่ไหวเน็ตไม่ไหวจริงๆ เอาสิบนาทีพอ ไหนจะเน็ตไหนจะ render อีกก็คลิปนึงนี่ก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อืม สวยดีนะอย่างเงี้ย เอ๊ะหรือเขาต้องการให้เราขึ้นไปปลูกต้นไม้ข้างบน <laughs> ผมไม่ใช่อย่างนั้น อืม เอ้า ทำไมเขาตัดแล้วเขาไม่วางต้นไม้คืนล่ะครับ อ่ะแล้วก็วางคืนไปนะฮะ ตัดเสร็จแล้วก็วางคืนไป เอาเฮ้ย โอเค อ่า ตอนนี้เดี๋ยววางแผนก่อนจะสร้างบ้านยังไงดี เซฟนี้เขา เอ่อ เซิร์ฟนี้เขา เขาเป็นห่วงเรื่องการ lag มากนะ เขาสร้าง เขาห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า ห้ามวาง redstone นะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถือว่าแจ่ม แต่แอบเสียดาย redstone <laughs> แอบเสียดายสร้างไม่ได้ก็แอบเสียดายนิดนึง <coughs> แต่ถ้าเกิดมันสร้างได้เนี่ย มันก็คงจะแบบ lag อะจริงๆ คงแบบสร้างวงจรวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็วุ่นวายนะครับ ก็ดีแล้ว สร้างไม่ได้ก็ไม่ ไม่เป็นไรดีแล้ว พอยเนี่ยได้ไหมเท่าไหร่ สามสอง โอเค สามสองก็เยอะอยู่ เดี๋ยว แอดบอสใช่ไหม รู้สึกที่พูดไปทริปที่แล้วว่า จะแจก แจกแล้วนะ <laughs> จะแจกของใช่ไหม แอดบอสนะครับ แอดบอสอยู่ปะ ครับ น่ะ ทักทัก แอดบอสนี่ชื่อในเกมชื่ออะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ ฮะ อ๋อ โอเค เพื่อนผมมาละ เดี๋ยวจะคอเลย ไม่ ไม่ต้องคอหรอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปคุยกัน เดี๋ยวพาไปที่บ้านก่อนละกัน